สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาเสียหญ้าที่สวนยางนะ นี่เลย เยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปเสียหญ้าด้วยกันนะ ไปดูกัน แล้วสวนยางเนี่ย ถ้าใครกรีดยางใครก็จะรู้นะว่ามันมียุงมาก ยุงเยอะมาก แล้วก็กัดมากเลย ไม่น่าทำเลย เดี๋ยวไปดูกันต่อ โอเคนะคะทุกคน วันนี้พวกหนูก็มาช่วยแม่เสียหญ้านะคะ ที่สวนยาง ตอนนี้เราก็เสียหญ้ากันเสร็จแล้วนะ แล้วเราจะพาไปทำกับข้าวเที่ยงกินกัน ไปดู ตอนนี้เราก็จะมาดังไฟทำกับข้าวเที่ยงกินนะทุกคน เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันว่าเราจะทำอะไรกิน จะมาต้มให้น้ำร้อนก่อนนะ แล้วเราจะพาทุกคนไปเก็บผักกูดกันนะ ช่วงนี้อ่ะ ผักกูดก็ไม่ค่อยมี ฝนไม่ตก อากาศร้อนมาก นะ มันก็มีอยู่นะ น่ากินมาก ที่สวนเนี่ย ก็อันนี้แหละของกินประจำ ก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ย โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้กันแล้ว แค่นี้น่าจะพอกินแล้วนะ เดี๋ยวเราไปต้มกัน เราก็จะเอาผักกูดของเรามาล้างให้สะอาด แล้วก็เอาใส่หม้อได้เลย ต้องรอให้น้ำร้อนก่อนนะ ถึงจะใส่ให้มันได้ไป เวลาที่มันสุกขึ้นมาเนี่ย มันจะดูน่าอร่อยกว่า อากาศร้อนมาก ทุกคน ตอนนี้ก็ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกินด้วยกันนะ โอ้ น่ากินมาก เห็นไหม ถ้าแบบใส่ในน้ำร้อนเนี่ย มันจะได้เป็นสีเขียวๆ อย่างนี้นะ ถ้าใส่กับน้ำอุ่นเนี่ยมันจะไม่ได้นะ คนดู น่ากินมาก
มากินด้วยกันนะทุกคน ใครไม่เคยกินก็ไปทำดูกินนะคะ อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อยู่ที่สวนอะก็อันนี้แหละของป้าจัน
ดูนะคะทุกคน
เดี๋ยวน้องจะกินให้ดู
อร่อยมากเลย
อร่อย อร่อยขนาดไหนจนน้องเนี่ยลืมกินข้าวไปด้วยเลย <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มากินด้วยกันนะ ชิมดูสิ ยังไม่ได้ชิมเลยนะ แต่น้องบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยไหม อร่อยนะทุกคน
อร่อยมาก ถ้าใครไม่เคยกินน่ะ ก็ลองทำดูนะ
ใช่
อร่อย โอ้ อร่อย ช่วงนี้อ่ะ กุดมันไม่ค่อยมีแล้ว อยากกินก็ไม่ได้กินแล้ว ใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะทุกคน เราก็มากินกันเสร็จแล้ว เราเจอกันแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปหน้านะ สวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย